ทำนายทายทักอนาคต
มีคนจำนวนมาก ที่ต้องการจะหยั่งรู้อนาคต บ้างก็ไม่สามารถจะอดทนรอจนสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเองได้ ดังนั้น พวกเขาจึงต้องเสาะแสวงหาการบริการจากบรรดาร่างทรงและหมอดูหมอเดาทั้งหลาย อาตมาขอเตือนโยมเรื่องร่างทรงนะว่า จงอย่าได้เชื่อใจหมอดูกระจอกกระจอกเหล่านั้นเป็นอันขาด พระปฏิบัติ มักจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหมอดูชั้นยอด แต่ท่านก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือกับใครง่ายๆหรอก วันหนึ่ง ลูกศิษย์เก่าแก่ของหลวงพ่อชา ได้กราบขอให้หลวงพ่อทำนายอนาคตของเขา หลวงพ่อปฏิเสธ พระที่ดีจะไม่ทำนายโชคชะตาหรอก แต่ลูกศิษย์คนนั้นมีความมุ่งมั่นมาก เขาทบทวนให้หลวงพ่อระลึกว่า กี่ครั้งกี่หนแล้วที่เขาถวายอาหารท่าน เงินจำนวนเท่าไหร่ล่ะที่เขาเคยถวายวัด เขาขับรถพาหลวงพ่อไปไหนมาไหนโดยควักกระเป๋าตัวเอง แถมยังต้องทิ้งการทิ้งงานและครอบครัวไป หลวงพ่อเห็นความมุ่งมั่นของชายคนนั้นที่จะได้ฟังคำทำนาย ท่านจึงบอกเขาว่าท่านจะยอมฝืนกฎ ที่จะไม่ทำนายอนาคตใครนั้นสักครั้งหนึ่ง เอามือมาสิ ให้อาตมาดูลายมือโยมหน่อย ลูกศิษย์คนนั้นตื่นเต้นมาก หลวงพ่อไม่เคยดูลายมือให้ลูกศิษย์คนไหนมาก่อนเลย นี่เป็นกรณีพิเศษจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ใครๆก็นับถือหลวงพ่อว่าเป็นพระอรหันต์ผู้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อะไรๆที่ท่านว่าจะเกิดขึ้น มันก็จะต้องเกิด แน่นอนเลยว่า มันจะต้องเป็นจริงอย่างที่ท่านว่า หลวงพ่อใช้นิ้วชี้ของท่าน ไล่ไปตามลายมือบนฝ่ามือของลูกศิษย์ แล้วท่านก็พึมพำกับตัวเองว่า อู้ น่าสนใจจริง อืมอืม แปลกจริง ลูกศิษย์ผู้น่าสงสารคนนั้นตื่นเต้นสุดๆด้วยความคาดหวัง เมื่อหลวงพ่อสำรวจลายมือเรียบร้อยแล้ว ท่านปล่อยมือลูกศิษย์ และกล่าวกับเขาว่า อนาคตของโยมจะเป็นดังนี้นะ ครับครับ ลูกศิษย์รีบสนอง หลวงพ่อว่า อาตมาก็ไม่เคยทายผิดเสียด้วย โยมทราบโยมทราบดีเออเอออนาคตของโยมจะเป็นยังไงครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ถามอย่างตื่นเต้นสุดๆหลวงพ่อชาตอบว่า อนาคตของโยมนะหรือ ก็ไม่แน่นอนนะสิ และท่านก็ไม่ผิดจริงๆซะด้วย